สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับหวึ่งศรีคือเก่าค่ะพี่น้อง ไปค่ะ มื้อนี้หวึ่งศรีพาไปย่างออกกำลังกายคือเก่าค่ะ หลังจากที่ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเนาะ ไปย่างออกกำลังกายกันต่อค่ะ เพราะว่าไปละลายไขมันค่ะ ต้องละลายพฤติกรรมเจ้าของให้ได้เนาะพี่น้อง เฮ้ย สืบเนื่องมา สิโทษโควิดก็บ่แม่น โทษเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง กินหลายเนาะค่ะเนาะ กินหลายนั่งหลาย บ่มีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เลยสิปฏิวัติเจ้าของค่ะพี่น้อง มาออกกำลังกายกับหวึ่งศรีค่ะ เฮ้ย <laughs> นี่แหละค่ะ ไปค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างอยู่เนี่ยค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง มื้อนี้อากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าค่ะพี่น้อง อาทิตย์นี้อากาศบ่ดี หวึ่งศรีก็เลยบ่ได้ไปทะเลเนาะ เดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้า ถ้าอากาศดี หวึ่งศรีสิไปทะเลค่ะพี่น้อง บ่แน่ถ้ามีโอกาสอาจสิได้พาพี่น้องไปเก็บบักหอยอีกเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาอากาศดีก็พาลูกไปทะเลค่ะ พอช่วงน้ำลงปุ๊บก็กลับมาก็มาเก็บบักหอยต่อเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ไปต่อกับหวึ่งศรีเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ย่างไปก็เบิ่งดอกไม้ไปนำเนาะ แต่หวึ่งศรีบ่รู้ว่ามันเป็นดอกอิหยัง เพิ่นเอิ้นดอกอิหยัง แต่ว่าสีม่วงงามๆค่ะพี่น้อง สีม่วงงามค่ะ นะ ไปกันต่อค่ะ แล้วค่ะ ย่างมาเรื่อยๆ ย่างมาเลียบทางรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง เลียบทางรถไฟค่ะ เพราะว่าหวึ่งศรีอยู่บ้านนอกเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ในเมือง หวึ่งศรีย้ายออกมาอยู่นอกๆเมืองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีลูก แต่กี้อยู่ในเมือง บัดเทื่อนี้มีลูกแล้ว หม่องเล่นบ่มีค่ะพี่น้อง หม่องให้ลูกเล่นบ่มี ก็เลยได้ย้ายออกมาบ้านนอก นี่แหละค่ะ ก็เลยได้พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย หวึ่งศรีสิจ่อยบ่นี่ <laughs> มื้อนี้ครึ้มค่ะพี่น้อง แต่ว่าอ้าวค่ะ อ้าว บ่ค่อยมีลม นี่ค่ะพี่น้อง หวึ่งศรีให้เบิ่ง มาอยู่บ้านนอกเนาะ อันนี้นี่ค่ะ เป็นต้นผักกะเดาค่ะพี่น้อง ต้นผักกะเดาค่ะ ต้นผักกะเดา นี่แหละค่ะ ต้นผักกะเดา หลายค่ะ นำริมทาง ผักกะเดา ผลไม้ตามฤดูกาล บ่อึดค่ะพี่น้อง อยู่ธรรมชาติอีหลี พี่น้องฟังเสียงนก เสียงนกเสียงกากับพ่อค่ะพี่น้อง เจ้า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  บรรยากาศนี่แบบ โอ้ย ว่าแม่นนั่นอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี นี่ล่ะ หวึ่งศรีกะสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนี่ล่ะค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อหน้าหวึ่งศรีเด้อ อย่าเบื่อหน้าหวึ่งศรีเด้อ โอ้ย พุ้นเสียงรถไฟมาแล้ว <laughs> เสียงรถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวหวึ่งศรีไปแล้ว เห็นแต่ก้นไวๆค่ะทั้งคุณ เห็นแต่ก้นไวๆ อันนี้นี่เป็นสะพานที่รถไฟข้ามคลองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหวึ่งศรีสิพาไปเบิ่งหม่องพุ้น หม่องพุ้นเป็นสะพานที่คนข้ามเนาะ ไปเบิ่งกันทั้งพุ้นเลยค่ะ ปีนี้นี่บรรยากาศเป็นเงียบเหงาเนาะพี่น้อง หวึ่งศรีบ่ฮู้ว่าเป็นนำโควิด หรือว่าเป็นนำงบประมาณเพิ่นมาบ่ทันได้ฮอดเนาะค่ะเนาะ ปกตินำข้างทาง ข้างทางตรงนี้นี่ เพิ่นสิตัดหญ้าแบบเรียบร้อยเลยค่ะ ตัดหญ้าแบบเกลี้ยงเลยเนาะ แต่ปีนี้นี่แนมไปทางใดก็มีแต่หญ้าค่ะพี่น้อง เป็นเงาเงาๆเศร้าๆจังใดล่ะ เนาะ <laughs> หวึ่งศรีว่าเป็นนำ หรืออาจจะเป็นนำความคิดของหวึ่งศรีเองก็ได้ บางทีอะแบบว่าความรู้สึกเนาะ บ่ค่อยจะครึกครื้นค่ะปีนี้ เพราะว่าเป็นนำโควิดเนาะ เป็นนำโควิด ไปไสก็เป็นเงียบเหงา เป็นเงียบเหงาค่ะ เดี๋ยวหวึ่งศรีจะพาไปเบิ่งสะพานตรงนี้ เป็นสะพานที่ข้ามคลองเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าปกติถ้าช่วงหน้าฮ้อน ถ้าช่วงหน้าฮ้อนนี่ เพิ่นสิมาพายเรือกัน มาพายเรือ คนมากระโดดน้ำอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหวึ่งศรีจะพาไปเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ สะพานตรงนี้เป็นสะพานที่ข้ามคลอง ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบีชโบ๊ทเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนที่คนไปย่าง ไปนั่งออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อ๋อ มื้อนี้ก็มีคนพายเรืออยู่ค่ะพี่น้อง อากาศบ่แดด แต่ว่าก็มีคนพายเรืออยู่เนาะ เดี๋ยวหวึ่งศรีจะพาพี่น้องไปเบิ่ง เอามาเบิ่งทางนี้ก่อนค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะ ปกติถ้าอากาศดีนี่ โอ้ย คนหลายแฮงค่ะพี่น้อง นี่ วัยรุ่นเพิ่นก็สิมากระโดดน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้อง หวึ่งศรีมักมาเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นกันค่ะพี่น้องบัดนี้ทางปุ่นเพิ่นก็กำลังพายเรือมา กำลังพายเรือมาค่ะ นี่ เป็นการออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ การออกกำลังกายของเพิ่น หวึ่งศรีบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นเรืออีหยังอันนี้ ไผฮู้ก็บอกหวึ่งศรีแหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอากาศดีดี เดี๋ยวมื้อหน้าหวึ่งศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ตะเว็นตกดินอยู่หม่องนี้เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตะเว็นตกดินอยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ
โอเค
Goedemorgen ไปค่ะไปต่อค่ะ หวึ่งศรีพามาแวะเบิงสะพาน หวึ่งศรีพามาแวะเบิงสะพานนี่พี่น้อง พามาแวะเบิงสะพาน ไปต่อกันเลยค่ะ นี่ละถ้าไปเดี๋ยวมื้อหน้า หวึ่งศรีมีเวลาหวึ่งศรีสิพายางข้ามไปฟังพุ่นกับพี่น้อง ไปเบิงสวนฟังทางพุ่นเนาะมื้อนี้ ไปเบิงทุ่งนาฟังทางนี้กันค่ะพี่น้อง ไปเบิงทุ่งนาฟังทางนี้กันค่ะ หวึ่งศรีพาออกทุ่งนา เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปสวนทางพุ่นค่ะพี่น้อง หวึ่งศรีก็สินี่ละพาพี่น้องไปเรื่อยๆจังซี่ละค่ะ ถ้าพี่น้องบ่เบื่อเนาะถ้าพี่น้องบ่เบื่อ จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หวึ่งศรีนำเด้อค่ะเด้อ หวึ่งศรีสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน ต้องเบิ่งรถซะกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวรถสิมาซนรถจักรยานค่ะ รถจักรยาน นี่แหละค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศ ธรรมชาติรอบๆ รอบๆ รอบๆบ้านนอกเนาะ รอบๆบ้านนอก มาค่ะมาเบิ่งสิพาไปเบิ่ง ย่างได้ออกกำลังกายนำได้เบิ่งธรรมชาตินำค่ะพี่น้อง โอ้ทั้งคุณพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็พายเรือ เห็นอยู่ใกล้ๆพุ่นค่ะพี่น้อง บ่มีแดดแต่ว่าฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้อง ฮ้อนค่ะ ไปค่ะไปต่อกันทั้งคุณค่ะพี่น้องเดี๋ยวหวึ่งศรีสิพาไปนั่งเซาเมื่อยอยู่พุ่นเนาะ พาไปนั่งเซาเมื่อยอยู่พุ่น แล้วก็จังสิไปต่อค่ะพี่น้อง โอ้ยเป็นตาจอยย้อนอยู่ดอก ย่างไปเมื่อยก็เซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย อ้าวไปค่ะ เอานางเป็นอะไรนี่นางคันบ่ สงสัยนางคันค่ะก็เลยอัน มาถู กับหัว พุ่น เบื้องหน้าในมีความสุขหลาย มีความสุขหลายพี่น้อง นี่แหละค่ะเพิ่นก็เลี้ยงแกะเนาะเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะค่ะ พุ่นเดี๋ยวหวึ่งศรีสิพาไปนั่งเซาเมื่อยอยู่หันแล้วก็จังสิไปต่อกันเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย เลี้ยงแกะ นี่ค่ะศาลานั่งเซาเมื่อย ศาลานั่งเซาเมื่อยค่ะ ย่างว่าได้หอดใสมาเซาเมื่อย โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเซาเมื่อยพี่น้อง หวึ่งศรีพายางไปเบิ่งทั้งพุ่น หวึ่งศรีพายางไปเบิ่งทั้งพุ่นค่ะพี่น้อง มาย่างลงมา ตอนนี้เพิ่นปลูกอหย่างเนาะนี่หวึ่งศรีบ่แน่ใจมันฝรั่งบ่ มันฝรั่งบ่ นี่ล่ะค่ะอยู่บ้านนอกจังซี่ล่ะ หวึ่งศรีเป็นคนติดดินค่ะเป็นคนติดดิน เพราะว่าอยู่บ้านก็ อยู่อีสานเนาะ หวึ่งศรีอยู่อีสานค่ะ อยู่บ้านจังไดไปอยู่ไสกะจังสั่นล่ะค่ะพี่น้อง มักแห้งหลายกับธรรมชาติ พาพี่น้องมาเบิ่งแกะค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งแกะ เพิ่นฮ้องแอะแอะแอะ โอ้ยฮ้อง บ่มีหยังมาให้กินแล้ว เนาะค่ะเนาะ พุ่นพี่น้อง ธรรมชาติค่ะ กะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นี่ทางนี้หวึ่งศรีบ่ฮู้ว่า เป็นผักอีหยังเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นผักหยังค่ะพี่น้อง นี่ นี่แหละค่ะพี่น้อง ย่างมาเมื่อยแล้วก็มานั่งเซาเมื่อยเนาะค่ะเนาะ มานั่งเซาเมื่อย นั่งเซาเมื่อยก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหวึ่งศรีสิพาย่างต่อเนาะค่ะพี่น้อง หวึ่งศรีสิพาย่างต่อค่ะ อันตาก็แนมเห็นบ่ไกลเด้พี่น้อง สายตาสั้นค่ะพี่น้อง อันแนมก็ได้หยีตา เดี๋ยวมีเงินสิไปตัดแว่นใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย ตัดแว่นมารอบนี้บ่ค่อยประทับใจเท่าใดเนาะ ได้บ่ทันได้พอปีค่ะพี่น้อง ได้บ่ทันพอปี เดี๋ยวสิได้ไปวัดสายตาใหม่ละค่ะ <sighs> เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้หวึ่งศรีเอาไว้ส่ำนี้เนาะ หวึ่งศรีสิตัดเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดเป็นตอนๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ติดตามในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หวึ่งศรีนำเด้อค่ะ เดี๋ยวหวึ่งศรีก็สิพาย่างไปเรื่อยๆ หวึ่งศรีสิพาเฮ็ดเป็นตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าถ่ายไปตลอดคลิปก็สิยาวโพด เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พ้อกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ